เดี๋ยวผมจะลองเร่งเนาะเร่งขึ้นให้ดู นี่ เร่ง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างโต้งโซลาร์เซลล์เนาะจากจังหวัดเลยร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลยนะครับ ก็ มีโอกาสได้เดินทางมาที่บ้านผาแบน อำเภอเชียงคานนะครับ ตอนนี้ผมได้มาติดระบบงาน 1,500 วัตต์ปั๊ม submerse 2แรง 2แรงท่อออก2นิ้วนะครับแต่ว่าลดท่อขึ้นมา ลดท่อเป็นนิ้วครึ่งตัวนี้หย่อนได้แค่4ท่อน4ท่อน พอดีบ่อเป็นทรายบ่อเป็นทราย บ่อเป็นทรายก็เลยได้แค่4ท่อนนะครับ4ท่อนก็16เมตร17กับ submerse ตัวนี้เป็นบ่อบาดาลบ่อ4เจาะบ่อ4นะครับเจาะบ่อ4ก็ท่อเศษ3เส้น ก็ได้ตัวนี้ ก็เป็นเก็บงานระบบ เดินท่อร้อยสายเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง2ระบบของโจไดนะครับ AC ทับ DC ใช้ไฟบ้านได้ด้วยใช้โซลาร์เซลล์ได้ด้วยแต่ไม่ใช่ไฮบริดนะครับอันนี้ผสมไฟไม่ได้แต่ก็เลือกใช้ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เนาะตัวนี้เป็นแผงของยี่ห้อ jinko นะครับ jinko Tier One เดี๋ยวมาดูสเปคแผงหน่อย เลือกใช้ jinko 400 วัตต์ให้นะครับเป็น mono half cell ตัวนี้เป็น Tier One เลย นี่ เป็นแผง jinko Tier One นะครับ junction box ก็ Tier One ก็เป็นของ jinko เลยสาย connector ต่างๆก็เป็นของ jinko นะครับ ตัวนี้ใช้ของ Tier One ให้ โอเคว่าลูกค้าเลือก Tier One เนาะ เดี๋ยวมาดูที่ ตู้ควบคุมกัน ตัวนี้ก็เป็นกล่อง AC/DC นะครับ 1,500 วัตต์อนุกรมได้สูงสุด8แผง เป็นรุ่นสวิตช์แดงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายจากบริษัทโจไดมา30 เมตรตัวนี้ สายเบอร์ 2.5 นะครับจากบริษัทโจไดเนาะ 2.5 4 คูณ 2.5 อันนี้ก็เป็นงานระบบกาวเหมือนเดิม ทุกอย่าง กาวทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวมาลองรันปั๊มให้ดู ว่าได้รอบเท่าไหร่ เปิดปั๊มแล้วนะครับ โวลต์มา170โวลต์ ตอนนี้ผมปรับรอบไปที่22นะครับ เพราะว่าน้ำได้แค่22ก็ประมาณ 2,000 ประมาณ 1,900 2,000 ตอนนี้ปรับแค่ 1,900 2,000 นะครับ <laughs> ปรับได้รอบเท่านี้จริงๆน้ำออกเท่านี้จริงๆเพราะว่าตาน้ำตอนนี้3ตาเนาะช่างเจาะว่า3ตา ก็ ปริมาณน้ำก็เท่านี้แต่ถ้าลองเร่งขึ้นอีกเดี๋ยวผมจะลองเร่งเนาะเร่งขึ้นให้ดู นี่ เด้ง แต่ว่าผมก็กลัวไม่ทัน ผมกลัวน้ำออกไม่ทัน ผมกลัวน้ำออกไม่ทัน ผมก็เลย ต้องปรับรอบไปที่ 1,900 ไม่เกิน 2,000 รอบ ไม่เกิน 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ รอบขับปั๊ม เพราะว่าผมกลัวน้ำออกไม่ทัน นี่ผมก็ล็อกไว้ที่ 22 เนาะมันปรับได้ ตอนนี้มันปรับได้หมดเลย ผมก็ล็อกไว้ที่ 22 ปรับเสร็จปุ๊บเราก็กด enter ก็เป็นการล็อกรอบแล้ว ข้ามวันได้ ก็คงจะเป็นรอบเท่านี้ตลอดเลย เนาะ ก็ใช้โซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ อันนี้ งานระบบก็ประมาณนี้ ก็ ดูกันอีก โดยประมาณ ได้แค่22ส่วนนี้ก็ โวลต์แผง166กระแสที่ขับปั๊มก็3แอมป์ โวลต์วัตต์ที่ไปขับปั๊มก็498วัตต์ประมาณ500วัตต์นะครับที่ใช้ขับตอนนี้เนาะพอรอบปรับอยู่ที่22ก็ประมาณ 1,900 รอบเนี่ยประมาณ 1,900 เกือบ 2,000 ก็ได้เท่านี้แต่รอบเต็มแม็กมันสูงสุดก็คือ40ก็คือ 4,000 รอบ ตัวนี้ก็ปรับไปที่ 1,900 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูปริมาณน้ำที่ได้กันดีกว่า น้ำที่ได้นะครับก็ได้เท่านี้เลย ได้เท่านี้เต็มท่อนิ้วครึ่งนะครับ เต็มท่อนิ้วครึ่งเพราะว่าปรับรอบมาเหลือ 1,900 เนาะถ้าปรับรอบเต็มมันก็พุ่งแน่นอน พุ่งแรงแน่นอนตัวนี้ แต่ปริมาณน้ำของบ่อนี้ได้เท่านี้นะครับก็เลยต้องปรับให้แมทกับบ่อเนาะเพราะว่าเราใช้โซลาร์เซลล์นี่มันแรงอยู่แล้ว ก็ปรับให้ match กับบ่อตัวนี้ก็จะต่อลงไปพื้นที่ข้างล่าง ตรงนู้นข้างล่าง แล้วก็ต่อไปไว้ใช้ ในถังโอ่งตรงนู้น เพื่อจะกักเก็บน้ำ ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่า happy แล้วนะครับในน้ำเท่านี้เนาะ ก็แล้วแต่ตาน้ำของลูกค้าท่านไหนว่าได้เยอะได้น้อยก็มาเลือกสเปคปั๊มกัน ส่วนตัวนี้ก็ลูกค้าอยากได้สเปคสูงก็คือใส่ไป2แรงให้แล้วก็ใช้ jinko 400 วัตต์ mono half cell ไป4แผง ต้องการของดี tier one ก็เลยจัด jinko ให้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหน สนใจเนาะอยากถามรายละเอียดกับผมก็โทรมาติดต่อก็ได้แต่ส่วนมากตอนนี้เบอร์โทรมาเยอะมากลูกค้าโทรมาเยอะมากนะครับก็รับบ้างไม่ได้รับบ้างเนาะก็ขออภัยแล้วกันส่วนใครที่อยากถามก็พิมพ์มาส่งไลน์ให้ผมก็ได้ ส่งไลน์มาเนาะส่งไลน์พิมพ์ส่งไลน์มาให้ผมก็ได้ว่า อยากรู้ปัญหาเกี่ยวกับปั๊มน้ำหรือว่าเกี่ยวกับแผงกับอะไรอย่างเงี้ยก็โทรหรือว่าส่งไลน์จะดีกว่าเพราะว่าตอนเย็นผมเลิกงานผมก็จะเปิดอ่านไลน์แล้วก็จะตอบทางไลน์เนาะ ถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามกันมาได้ เบอร์โทรก็เบอร์โทรเดิมนะครับ 0847960452 เนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ถ้าใครมีข้อสงสัยก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะ งานโครงสร้างก็แบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ แต่ผมก็ติดอยู่ที่จังหวัดเลย หนองบัว ประมาณนี้ ไม่อยากไปไกลกว่านี้เนาะเพราะว่าผมก็ทำงานประจำ หยุดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ติดได้แค่เสาร์อาทิตย์เนาะถ้าพี่ๆคนไหนสนใจงานระบบของผมก็ติดต่อมาได้ สอบถามมาได้โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะขอจบคลิปแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ